สำหรับรองเท้าเนี่ยนะฮะที่ใส่แล้วเนี่ย น่าจะเลือกซื้อมาเนี่ยนะหนึ่งนะผมแนะนำนะให้ เอาแผ่นรองออกมาได้นะอย่างเคสเนี้ยเราตัดแผ่นรองให้คนไข้ถ้าเอาแผ่นรองออกมาแล้วไซส์เนี่ยมันพอๆกันก็แปลว่ามันแทนที่เข้าไปได้พอดีหน้ามันก็จะไม่แน่นหลังมันก็จะไม่ลอยเกินไปตรงนี้มันควรจะแข็งหน่อยแข็งเพราะอะไรมันจะได้ทำให้ข้อเท้าเราเนี่ยมัน fix อยู่กับเท้าได้3คือพื้นเนี่ยมันควรจะตัด พื้นต้องตัดตรงๆนี้เลยไม่ควรจะเอียงซ้ายเอียงขวาเพราะถ้าเอียงซ้ายเอียงขวามันจะมีการแก้รูปเท้าเป็นเท้าแบนหรือเท้าโก่งอยู่แล้วซึ่งบางทีเราไม่ได้เป็นเท้าแบนหรือไม่ได้เป็นเท้าโก่งเราอาจจะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องไป fix ข้างนอกหรือถึงเป็นเราใช้แก้จากข้างในได้นะฮะอันสุดท้ายคือความยวบลองคิดดูนะสมมุติเราตัดแผ่นรองที่นิ่มแต่พื้นมันนิ่มกว่ากลายเป็นยวบไปหมดคราวนี้เดินมันจะเมื่อยสะโพกเมื่อยเข่าได้ถ้าพื้นเนี่ยให้เน้นเป็นแข็งไว้ก่อนเพราะถ้าพื้นแข็งมันจะทำให้ส้นเนี่ยมัน support ได้ค่อนข้างดีแล้วพอเวลาเดินอ่ะมันก็จะได้ความแข็งของพื้นรองเท้าอย่างที่เราต้องการนะแล้วก็หัวตรงนี้ให้มันโตหน่อยเพื่อให้เราใส่แล้วมันไม่แน่นจนเกินไปไม่งั้นหัวแม่เท้ามันโดนเบียดอันนี้ก็คือหลักๆที่ควรจะเป็นของการเลือกรองเท้านะครับ